สรุปให้ Podcast Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้ Podcast นะคะสำหรับ Podcast ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า โจ จีราร์ด ยอดนักขายบันลือโลก หลักการทรงพลังที่จะทำให้คุณเป็นสุดยอดนักขายอันดับหนึ่ง เขียนโดยคุณโจ จีราร์ด สุดยอดนักขายรถยนต์ในตำนานค่ะ คุณโจ จีราร์ดเนี่ยเป็นสุดยอดนักขายรถยนต์ในตำนานที่มียอดขายมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่ถูกบันทึกลงใน Guinness Book of World Record ถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครทำลายสถิตินี้ของปู่โจได้นะคะ ในช่วงคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คุณปู่ได้ขายรถไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน คันค่ะ หลักการแรกที่คุณปู่โจใช้เลยเนี่ย คือคุณคือใคร คุณปู่โจบอกว่าคุณจะเป็นอย่างที่คุณเชื่อ คุณจะทำได้อย่างที่คุณคิด คุณควรจะเลือกเชื่อสิ่งที่เป็นด้านบวกว่า ฉันมีค่าเพียงพอ ฉันเป็นนักขายอันดับหนึ่งในบริษัท คุณจะต้องเชื่อและจำไว้เสมอว่าคุณคือใคร คุณก็คือยอดนักขายนั่นเอง ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคือยอดนักขาย คุณจะสามารถขายได้ทุกอย่างที่คุณอยากจะขายค่ะ หลักการข้อที่สอง ขายตัวเองให้ได้ก่อน เราเคยได้ยินปรัชญาของเซลล์ประโยคนี้ไหมคะ ก่อนที่จะขายสินค้าจงเริ่มขายตัวเองให้ได้เป็นอันดับแรก นี่คือประโยคคลาสสิกของนักขายทั่วโลก ไม่ว่าคุณนะคะจะขายสินค้าอะไรก็ตาม คุณจะต้องขายตัวเองให้ลูกค้าซื้อเพราะตัวคุณก่อนเป็นอันดับแรก แต่สำหรับการขายสินค้านั้นเนี่ย ความหมายของตัวเองก็คือการที่เราได้รับความน่าเชื่อถือจากลูกค้า เพราะความน่าเชื่อถือคือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ลูกค้าเริ่มสนใจ มีความต้องการและตัดสินใจซื้อนั่นเองค่ะ หลักการที่สามเป็นผู้ฟังที่ดี การฟังนะคะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่สำคัญและจำเป็นมาก เราจะฟังโดยไม่สนใจลูกค้าไม่ได้เด็ดขาด อย่างน้อยที่สุดเนี่ยการฟังก็คือการเรียนรู้อย่างหนึ่งค่ะ การถามคำถามเชิงธุรกิจหรือว่าชีวิตเพื่อรับฟังสิ่งที่ลูกค้าพูดออกมา คือสิ่งที่ควรทำ เราถึงจะได้รับความน่าเชื่อถือที่แท้จริงค่ะ การถามคำถามที่ดีจะทำให้ลูกค้าเปิดใจ และไว้วางใจในการเล่าเรื่องสิ่งที่เขากำลังประสบปัญหาอยู่ให้คุณฟัง คุณจะต้องตั้งใจฟัง จับใจความให้ดีว่าลูกค้าจะสื่ออะไร เพื่อรวบรวมสิ่งที่ลูกค้าพูดและนำเสนอ ให้มันตอบโจทย์ความต้องการหรือว่าทำให้สิ่งที่ลูกค้าประสบอยู่ดีขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็จะถูกยกระดับจากนักขายจนกลายมาเป็นที่ปรึกษา หมายความว่าคุณขายตัวเองในฐานะที่ปรึกษาและได้รับความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่พูดแต่ความจริงนะคะ การพูดแต่ความจริงและความซื่อสัตย์กับลูกค้านั้นเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่มีมูลค่าสูงมากสำหรับนักขาย ซึ่งจะมีหลักอยู่สี่ข้อ ข้อแรกคือจงซื่อสัตย์ต่อตัวเองค่ะ ข้อที่สองคิดก่อนพูดทุกครั้ง ข้อที่สามหาวิธีพูดที่เหมาะสมสำหรับลูกค้าแต่ละคน เพราะว่าคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะมีวิธีการรับสารที่ไม่เหมือนกัน และข้อที่สี่มีจิตเมตตากรุณาต่อผู้อื่น หลักการข้อที่ห้าฝึกความ active นักขายนะคะ คือบุคคลอีกประเภทหนึ่งที่ต้อง active อยู่เสมอ เป็นอาชีพที่เต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่ออยู่กับลูกค้า เพราะว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันคือเป้ายอดขายเนาะ ถ้าเราทำได้ได้เป้ายอดขายเท่าไหร่เนี่ยมันเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นมากเท่านั้น ผลลัพธ์เนี่ยมันจะดีจะร้ายยังไงเราก็ต้องทำเต็มที่เพื่อผลลัพธ์ที่ออกมาดีที่สุด ถามว่าการ active เนี่ยเราทำยังไงได้บ้าง คือเราจะต้องสนใจสิ่งที่เราทำอย่างจริงจังค่ะ คือคุณขายอะไรคุณก็ต้องจริงจังกับสิ่งนั้นให้มากที่สุด รู้ข้อมูลของสิ่งนั้นให้มากที่สุด และรู้ว่าสินค้าตัวเนี้ยมันจะไปช่วยแก้ปัญหากับลูกค้าได้ยังไง ข้อสองตะโกนออกมาดังๆ อันนี้ก็อาจจะฝึกก่อนจะออกไปขายสินค้าให้กับลูกค้านะคะ ตะโกนออกมาดังๆเลยว่าฉันคือยอดนักขาย ฉัน หรือว่าจะฝึก คำพูดที่คุณจะเอาไปไว้ขายกับลูกค้าก็ได้ ข้อสามเพิ่มพลังทุกวัน การเพิ่มพลังเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับให้เต็มที่ การออกกำลังกาย การกินอาหารที่เพิ่มพลังกินโปรตีนเยอะๆ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณทำแล้วมันสามารถช่วยเพิ่มพลังของคุณได้ และข้อสี่ทำตัวให้มีชีวิตชีวาเสมอค่ะ อันนี้ก็ตามหัวข้อเลย ทำตัวให้มีชีวิตชีวาด้วยการมองโลกในแง่บวก ดูอะไรที่มันบวกๆ เราจะได้มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ และข้อสุดท้ายจากหลักการในการขายของปูโจนะคะ คือมองโลกด้านบวก ทัศนคติเชิงบวกมันเกี่ยวข้องกับการมองโลกของนักขาย ซึ่งมีผลต่อความสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จเนี่ย เมื่อเราเจออุปสรรคในงานขายนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือเรียนรู้ที่จะหาวิธีใหม่ๆ ในการเผชิญปัญหาที่เราเผชิญอยู่ คนที่มีทัศนคติเชิงลบมักจะถอดใจและถอยห่างจากสิ่งที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวด การมีทัศนคติเชิงบวกเนี่ยทำให้เราไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง จะเห็นว่าความแตกต่างเพียงเล็กน้อยแค่นี้ส่งผลอันยิ่งใหญ่ต่อผู้ที่มีความคิดทัศนคติเชิงบวกและคิดลบ แค่ความคิดของเราเพียงตัวเดียวค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับโจ จีราร์ดยอดนักขายบันลือโลก มินสรุปหัวข้อให้ฟังอีกรอบนะคะ หัวข้อแรกคุณคือใคร คุณสามารถเป็นได้ทุกอย่างที่คุณคิด หัวข้อที่สอง ขายตัวเองให้ได้ก่อน ขายตัวเองก่อนขายสินค้า สาม เป็นผู้ฟังที่ดี จงฟังให้มาก จงพูดแต่น้อย สี่ พูดแต่ความจริง ไม่มีอะไรมีอานุภาพเท่าความจริง ห้า ฝึกความ active ความ active ส่งผลต่อผู้คนรอบข้าง หก มองโลกด้านบวก มองโลกในแง่ดี ชีวิตก็จะเจอเรื่องดีๆ หวังว่าคุณนักขายจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย